5 คำที่พูดแล้ว แฟนรู้สึกเบื่อและหมดรักเราทันที รวมถึงแฟนจะดูถูกคุณด้วยครับ ถ้าคุณพูด 5 คำนี้ครับคำที่1ครับคือการบอกว่าฉันรู้แล้วนะครับ ไม่ว่าแฟนจะมาเล่านะครับเรื่อง A เรื่อง B เรื่อง C นะครับเธอรู้ยังเรื่องนี้เธอรู้ยังเรื่องนี้นะครับหรือว่าเรื่องนี้มันว้าวมากเลย และเราสวนกลับไปว่าอ๋อรู้แล้วนะครับต่างๆพวกนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่ามันเสียความตั้งใจนะครับที่อยากจะนำเสนอครับคุณต้องจำไว้เลยว่าในการพูดคุยหรือสนทนาให้คนชอบเราเนี่ยเวลาใครมาเล่าเรื่องอะไรเนี่ยให้ทำเป็นตื่นตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ใครมาเล่าเรื่องอะไรแล้วบอกว่าอ้าวรู้แล้วนะครับเรื่องนี้เอ้ยรู้มานานแล้วนะครับอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันเสียความตั้งใจครับและจะรู้สึกไม่ดีกับคุณนิดๆครับคำพูดที่2ครับคือการบอกว่า ช่วยพูดให้สุภาพหน่อยได้ไหมนะครับ คำนี้หมายความอะไรครับหมายความว่าเรากำลังบอกว่าเขาเป็นคนที่หยาบคายหรือเป็นคนไม่สุภาพและใจความสำคัญของคำนี้คืออะไรครับมันกำลังบอกว่าเขาเป็นคนผิด จำได้ไหมครับครูคมสอนในหลายๆครั้งว่าสมองมนุษย์เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าสมอง reptilian brain มันคือสมองของการปกป้องตัวเองครับเวลาที่เราทะเลาะกับแฟนและเราพยายามบอกว่าเขาผิดเขาจะบอกว่าตัวเองไม่ผิดและพยายามหาเหตุผล support ตัวเองและจะพยายามเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดจริงๆครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่บอกว่าช่วยสุภาพหน่อยได้ไหมอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าแล้วที่คุณนะแล้วเขาก็จะมาขุดคุ้ยความผิดของเราหลายๆอย่างทำให้เรื่องราวมันบานปลายครับนะครับคำพูดที่3ครับคือการบอกว่าคุณคิดผิด นะครับคุณลองสังเกตว่าเวลาที่เราคุยกับใครก็ตามแต่แล้วเขามาบอกว่าเราคิดผิดเราจะรู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นทันทีแม้ว่าเราอาจจะคิดผิด เป็นความจริงก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาใครมาบอกเราว่าเราเป็นคนผิดหรือคิดผิดต่างๆพวกนี้สมองของเราเนี่ยจะออกแรงปกป้องตัวเองทันทีครับคำพูดที่4ครับคือการบอกว่ามันจะจริงเหรอนะครับมันจะใช้ได้เหรอมันจะแน่เหรอนะครับเชื่อได้หรือเปล่า มันคือการทำให้เขารู้สึกว่าคุณหาว่าเขามั่วครับมันทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ่งจะต้อง support ว่านี่คือความจริงและต่อไปกูจะไม่พูดอีกแล้วนะครับเขาจะรู้สึกว่า เวลาเราพูดคำนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเสียความมั่นใจนิดหน่อยนะครับข้อที่5ครับคือการบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจครับคุณรู้ไหมครับว่าความหมายของคำว่าฉันไม่ได้ตั้งใจคือการที่เราพยายามจะสื่อสารกับอีกฝ่ายว่าฉันไม่ผิด นะครับเพราะมันเกิดจากความไม่ตั้งใจไงนะครับคุณต้องจำไว้เลยครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของเรา ให้โอบกอดความผิดพลาดนั้น อย่าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเอ้ยอันนี้ฉันไม่ได้ทำหรือเปล่าเป็นเพราะฝนฟ้าอากาศต่างๆพวกนี้มันทำให้คนเสียความเชื่อมั่นและเสียความนับถือในตัวของคุณถ้าอันไหนเรามีส่วนผิดหรือส่วนพลาดยอมรับเต็มๆเลยครับว่าอันนี้ฉันผิดจริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราพยายามปกป้องตัวเองโดยการบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนปฏิเสธความผิดครับและนี่คือ5คำพูดที่พูดแล้วแฟนจะเริ่มเบื่อและดูถูกคุณนั่นเองครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหา ปรึกษาครูคมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ